สบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อจ้ามื้อนี้น้องโตเกียวสิมา เฮ็ดอัน ตำมะกล้วยทานีเนาะพี่น้องเนาะสิยำยำยำแล้วให้ให้แม่เป็นคนตำให้กินเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ ซึ่งว่าเมนูนี้ก็บ่ได้กินมาโดนโดนแล้วพี่น้องหลายปีแล้วเนาะคันสิเว้าแล้วก็ เคยกินแม่ตำให้กินตั้งแต่โดนแล้วล่ะพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้กินหลายปีละเฮาสิให้ แม่ตำให้กินเนาะวันนี้เนาะ เฮาสิยำให้แม่ก่อน สำคัญเลยเนาะพี่น้องเนาะแบบ ไผก็อย่าตำมะกล้วยทานีเนาะ ต้องเอาอันคิ้วมันออกเนาะพี่น้องแบบว่า ขอบมันนี่นะเป็นขอบนี่เขาเอิ้นคิ้วมะกล้วยทานีเนาะ แม่ว่าว่าคันบ่ออกแล้วล้างน้ำแล้วมันสิแบบเวลากินนะมันสิสมักพี่น้อง สมัก สมักใช้ได้พี่น้องเอ้ยน้องโตเกียวเคยสมักแบบอ้อ ทางที่ดีอะบ่อยากสมัครพี่น้องเอ้ยบ่อยากสมัครดีกว่าเนาะ ซับคือซับบังหูเนาะพี่น้อง นี่ซอยแบบนี้เนาะ ซอยบางๆได้แห่งดีเนาะพี่น้องเนาะ สิให้แม่ตำให้กินเนาะ กลืนน้ำลายถ่าเลยพี่น้อง ผลหากะไข่เนาะพี่น้องเนาะ อันแบบท้องฟ้ามืดบางหนึ่งนี่เนาะแต่เดี๋ยวนี้ค่ะแจ้งขึ้นแล้วแต่ว่าฝนยังตกอยู่ ตอนนี้เฮาก็ย่ำก็สิแล้วเนาะพี่น้องเนาะอีกหมากหนึ่งเนาะนี่ เฮาสิมากินกับผักใบอัน ส้มเซาเนาะพี่น้องเนาะนี่ ใบส้มเซา กับใบบักนาวเนาะนี่ ใบบักนาวพี่น้องนี่ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตกบอกมาแล้วกะ ตะกี้เนาะตอนยังน้อยพี่น้องแม่ไปเล่นกับหมู่ลูกก็ไปนำนะพี่น้องเพิ่นก็พาจะตำก็ทานีซุ่มแหละพี่น้องซุ่มกิน แล้วก็มากินกับผักส้มส้มเช้านี้เนาะแซ่บแซ่บ วันนี้ก็สิซอยเนาะพี่น้องเนาะ มันมันบ่คือมังหุ่งได้พี่น้องแล้วเราซอยเนาะ มันมันแตกออกอันนี้ค่ะ เวลาเราตำเราก็ตำเน้นแบบตำให้มันแหลกๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราซอยมันซอยใหญ่ ไปบัดนี้เราสิอันไปตำกันเลยเนาะพี่น้อง
สบายดีมื้อนี้ก็สิมาตำส้มมะกล้วยทะนีสู่ลูกกินแล้วมื้อนี้ โตเกียวว่าอยากสีมือแม่ตำ <laughs> เคยกินเจ้าตำมาแซ่บว่ะแม่ก็มาตำแล้วนี่
บ่ได้กินโดนเนาะพี่น้องแม่
ใส่ผักเทียม ใส่ผักเทียมสะใส่ผักเทียมแล้วก็
ใส่หมักเผ็ดแล้วก็แบบใส่เกลือพี่น้อง
ใส่ผักอืม
อันนี้น้องโตเกียวปาดมะนาวให้แม่เนาะ
ประมาณ มะเขือห้าหน่วยเบิ่งกับเบิ่งกล้วยทะนีที่สมกันอยู่
แล้วปาดเด้เนาะ
คลุกลงเลย
ลงเลย เราสิตำมันๆๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง
ตามแล้วมันก็ยุบเอง
วันนี้อันน้องโตเกียวลืมปอกมะนาวเนาะแม่อันแม่หากระบอกพี่น้อง ซันมาสิขมเนาะเฮาสิตำใส่เลยพี่น้องเฮาสิปอกก่อนเนาะนี่ปอกมะนาวก่อนปอกกาบมัน
บักทึกหน่วยตัวมันขมขมกาบมะนาวปาดปาดเอาดีกว่า
แม่นพี่น้อง วันนี้ก็สิใส่มะนาวเนาะพี่น้อง
ใส่มะนาวเส้นเป้งลงมาใส่ปลาร้าบัดนี้นะ
เปลี่ยนใจกระทันหันเนาะพี่น้อง
อืม ใส่นัวบัดนี้ ก็เป็นเขานัวเขา สิแล้วแล้วบัดนี้ตำสุลูกกินนี่ตำกล้วยชะนี
สบายด
สบายดีี
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อมื้อนี้อันครอบครัวสาวลาวเชโนกะสิมากินตำมะกล้วยตานีเนาะพี่น้องเนาะ อันแม่วากะเป็นคน ตำสู่ลูกกินเนาะแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง อันเอื้อยชุกเพิ่นก็เบิ่งงัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะอยู่เฮือนยันงัวน้อยมันออกทางพี่น้องเอ้ย ยันมันออกไปรบกวนนั้นรถเพิ่นหั้นนะ
แม่นพี่น้อง ผักกินกับเฮาก็มีเนาะอันผักอัน ส้มเช้า
แม่น
กับผักใบมะนาวเนาะกับผักสะแงงนี่พี่น้องนี่ แม่หาไปเก็บมาใหม่หมาดๆเลย
ขอซิมก่อนพี่น้องเอ้ย
เอ้ยแซ่บแซ่บ
น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยรสชาติเป็นแนวใดน้องน้อยอันบอกอันนั้นเด้อ
โอเค
บอกพี่น้อง เอฟ ซี แน่
เนาะพี่น้อง
<coughs> ผักสะแงงลงไปแล้ว
ระวังสมัครด้วยพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องกินอันตำกล้วยตานีนำกันเนาะ หรือว่ากล้วยตานีนะพี่น้องเนาะตำกล้วยตานี
มาเด้อกินส้มเด้อส้มกล้วยชะนีเด้อมื้อนี้
รสชาติที่ว่า สุดยอดเลยนะพี่น้อง
ใบอันนี้ก็คือใบส้มเช้าใบ ตำกล้วยชะนี
แม่นพี่น้อง นี่น้องโตเกียวสิกินใบส้มเช้าเนาะ
อืมอับอันนี้ผักสะแงงอะไร สะแงงกินกับตำกล้วยชะนีถูกต้อง
กลมกล่อมพี่น้องเลย
กินเข้าไปคำแรกพี่น้องคือสิสมัครเนี่ยเนาะเพราะว่า
อืม
เฮาเคี่ยวไปเคี่ยวไปว่า มันก็แบบ นัวหอม น้องหอมมะนาว
หอมผักสะแงงแน่
หอมผักสะแงง
<laughs>
หอมใบส้มเช้าเนาะ แซ่บ
เดี๋ยวจะมากินรวม
ลงตัว ลงตัวพี่น้อง
เดี๋ยวจะมากินผักรวมนะพี่น้อง
พี่น้องปองปายยากกินเยอะอยู่ท้องงานไปแหละตำกล้วยชะนี
กินส้มได้นี่พี่น้อง
อืมกินส้ม
อืม
ผลหากระเซ้าเนาะก็เลยกินส้ม
ใบ ใบส้มเซ้า แล้วก็ใบมะนาว ผักสะแงงเนาะ บาดนี้
อืม
ไผกินตำกล้วยตานีบ่ไอถือว่าเป็นปอบพี่น้อง
<laughs>
แบบกลิ่นดังพี่น้องคือแบบสิจามสิไออะนะสมัคร
อือหือ รวมว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ
อืม
อืม
เข้ากันเนาะ
ใบมะนาวนี่ถือว่าสุดยอด
อืมใบมะนาวเอาแม่ใบมะนาวอืมใบมะนาวพี่น้อง
เป็นยาสมุนไพรทั้งหมด
มีพี่น้องหลายท่านเพิ่นว่าอันน้องน้อยกินเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องน้อยก็สิมายั่วน้ำลายคือเก่าพี่น้อง
<laughs> โดนๆจะกินแล้วก็ยาก
เนาะ
แซ่บแม่ก็ฮุบใส่ฮุบใส่
อืมอืม
อืมมีอยู่บ่เนาะพี่น้องที่บ่ยังยังบ่เคยกินตำกล้วยตานีพี่น้อง
<laughs>
มีอยู่บ่เนาะ
ก๋วยเตี๋ยวนี่นี่ตำแม่มักอยู่แล้ว มักทุกคนนะนี่ เคยกิน
บ่ได้กินโดนแล้วแซ่บแฮงพี่น้องใครเคยกินแล้วสิรู้เนาะพี่น้องเนาะว่ารสชาติเป็นจั่งใดเนาะแซ่บพี่น้อง
ใส่เผ็ดหน่อยกับเผ็ดได้แม่
อืมบ่ได้ใส่บักเผ็ดหลายพี่น้องแม่กินเผ็ดบ่ได้
เผ็ดนะแม่
อือหือ
คันคันกินตำกล้วยตานีคันสมัครหรือว่าไอนี่ปกติพี่น้องคันบ่สมัครบ่ไอนี่ผิดปกติพี่น้องเอ้ยแดดหาก็ออกนี่แหละเบิดมื้อนี้เนาะหาก็มีแดดตอนแลง
เบิดมือเห็นไหมเนี่ย
แม่น
ผักสะแงงเนาะ
เออบัดนี้ก็อิ่มมาได้แม่นะ
อืมเราก็เริ่มอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเฮ็ดหม้อแห้งมาก
อืม
แซ่บหลายพี่น้องอิ่มแล้วตอนนี้
แม่อิ่มแล้วแม่
น้องโตเกียวกินบ่ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวคือกันอยากกินหลายอยู่พี่น้อง
โอ้ยอยากให้พี่น้องป้องไปมากินส้มกล้วยตานีห่วมเด้
แม่นแล้วพี่น้องแซ่บน้องน้อยเต็กจมยาตั้งแต่อันอาทิตย์ก่อนบ่พี่น้องหาก็ได้กินนี่เนาะสมใจเพิ่นวันอาทิตย์เฮาสิมาไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ
ไล่ไล่สดอยู่ทุ่งนานี่แหละ
ไลฟ์สดอยู่ทุ่งนาเนาะสี่คนพี่น้องส่วนสิไลฟ์สดจักโมงเดี๋ยวเฮาสิมาแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแนวใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเชโน Family เด้อพี่น้อง
อืม น้องคือบ่สมัครเลย
เนี่ย <laughs>
บ่สมัครก็
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเผ็ดบ่
บ่สมัครปานใดดอกเพราะว่าเฮาเอาคิ้วออกหมด
อืม
กันบ่เอาคิ้วออกโอ้ยสมัครแท้
เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี ว่าว่าอืมน้องน้อยเป็นคนเดียวที่บ่สมัคร เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี
กินเผื่อเนาะ อันสุดท้าย
อือหือ
น้องน้อยกินเพื่อก็อิ่มแล้วพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ
น้องๆกินเผื่อพี่น้องมื้อนี้ค่ะเบิดเลย
อิ่มแล้ว
เบิดถาด
น้องน้อยกินเพื่อ
น้องน้อยจนเหือแตกเหือแตนพี่น้องบ่ได้เผ็ดปานใดเนาะแม่ใส่มักเผ็ดห้าเม็ดเนาะ พอดีแซ่บ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณหลายๆจ้าบาย
ขอบคุณมากๆ